สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำสบู่แครอทและขมิ้นค่ะ นอกจากจะช่วยชำระล้างทำความสะอาดแล้ว ยังช่วยทำให้ผิวขาวใสอีกด้วยค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับผิวหน้าและผิวกายนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเบสสบู่ แครอท ขมิ้น ซึ่งสามารถใช้เป็นผงขมิ้นแบบนี้ หรือจะเป็นขมิ้นสดก็ได้นะคะ และยังมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำหอมด้วยค่ะ แล้ววันนี้เราจะทำสบู่ทั้งหมด ห้า ก้อนค่ะ ก้อนละ หกสิบ กรัมนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ หั่นแครอทเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ และนำไปปั่นพร้อมกับขมิ้นเลยนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการปั่น จะใช้เป็นน้ำสะอาดหรือจะเป็นน้ำกุหลาบก็ได้ค่ะ สำหรับแครอทที่ใช้ก็ใช้ ห้าสิบ กรัมนะคะ ผงขมิ้น หนึ่ง ช้อนชา และน้ำประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ปั่นจนละเอียดแล้วก็นำมากรองค่ะ สำหรับกากอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ สามารถนำมาทำสูตรพอกหน้าได้ค่ะ ในแครอทมีเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ และวิตามิน ซี สูง ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น และในขมิ้นยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านการอักเสบของผิว และทำให้หน้าอ่อนเยาว์อีกด้วยนะคะ ต่อไปเราจะนำเบสสบู่ไปหลอมละลายค่ะ หลอมละลายในไมโครเวฟประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที พอเบสสบู่ละลายแล้ว คนให้อุณหภูมิลดลงก่อนค่ะ ให้อุณหภูมิลดลงประมาณ หกสิบ องศา จากนั้นใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป หนึ่ง ช้อนชา ถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวก็สามารถใช้เป็นน้ำผึ้งแทนได้นะคะ ซึ่งคุณสมบัติก็จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำแครอทที่เราคั้นไว้ลงไปค่ะ ใส่น้ำแครอทและขมิ้นลงไป สอง ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากัน สุดท้ายก็ใส่น้ำหอมนะคะ สำหรับน้ำหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำใส่ในพิมพ์ได้เลยค่ะ อุณหภูมิของเบสสบู่จะลดลงเรื่อยๆ ระหว่างนี้ก็ควรทำอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่อย่างนั้นสบู่จะแข็งตัวก่อน ต่อไปก็ใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ก่อนใส่พิมพ์ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แอลกอฮอล์จะช่วยฆ่าเชื้อโรคและลดฟองอากาศได้ พิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ขนาด หกสิบ กรัม ทำทั้งหมด ห้า ก้อน ถ้าเราคำนวณเบสสบู่ถูกต้องก็จะได้พอดีเลยนะคะ โดยใช้น้ำหนักของสบู่แต่ละก้อนมาคูณด้วยจำนวนก้อน อย่างอันนี้ขนาดสบู่ หกสิบ กรัม และจำนวนก้อนที่เราทำก็คือ ห้า ก้อน นำ หกสิบ มาคูณ ห้า เท่ากับ สามร้อย เราใช้เบสสบู่ สามร้อย กรัมค่ะ พอใส่จนครบแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เพื่อไล่ฟองอากาศอีกครั้ง จากนั้นก็พักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้สบู่แข็งตัว ระหว่างนี้เรามาทำสูตรมาร์กหน้าจากกากแครอทและขมิ้นกันค่ะ นำกากแครอทมาผสมกับโยเกิร์ต กะปริมาณใช้โยเกิร์ตประมาณ สอง ช้อนชา สำหรับโยเกิร์ตมีกรดแลคติกที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น และเราจะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ ใช้พอกบริเวณใบหน้าและลำคอทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วไปล้างออก และถ้าเหลือสามารถเก็บใส่ในตู้เย็นไว้ได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูสบู่ที่เราทำไว้ตอนนี้ก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ นี่เลยค่ะก็จะได้สีของแครอทสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีจากธรรมชาติแบบนี้ก็อยู่ได้ประมาณ สาม เดือนค่ะ สำหรับวิธีเก็บก็ควรจะแลบพลาสติกเก็บไว้นะคะ สบู่จากธรรมชาติจะอยู่ได้ประมาณ หก เดือนค่ะ วิธีเก็บเก็บได้ในอุณหภูมิปกติเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะ ใช้แลบพลาสติกแลบไว้แบบนี้นะคะ นอกจากจะทำให้สบู่ไม่มีเหงื่อแล้ว ยังรักษาสภาพได้นานอีกด้วยค่ะ และวิธีใช้ถ้าชอบฟองมากก็ใช้ถุงฟองมาช่วยนะคะ ถุงฟองจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ใส่สบู่เข้าไปในถุง แล้วฟอกตามปกติ เดี๋ยวเรามาลองใช้แบบไม่ใช้ถุงฟองก่อนนะคะ ก็จะได้ฟองของสบู่ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปมาลองใช้แบบถุงฟองบ้างค่ะ ข้อดีของถุงฟองก็จะช่วยทำให้มีฟองเยอะและช่วยขัดผิวอีกด้วยนะคะ และเมื่อใช้เสร็จแล้วคุณเก็บไว้ในที่แห้งค่ะ สบู่จะได้ไม่ละลาย สามารถใช้ได้นานเลยค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนลองไปทำใช้ดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ